Record นานจัง อ่ะเดี๋ยวรอเขาโหลดก่อนนะครับ เป็นการรอเพื่อนด้วยนะ อ่ะโอเคนะครับ นักเรียนเปิดไปดูหน้าที่หกนะฮะ หน้าที่หกเนี่ยในชีตนะครับ จะเป็นเนื้อหาใหม่นะ ก็คือในเรื่องของการวัดตำแหน่งข้อมูลนะครับอ่า measure of relative standing นะ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ สถิติภาคคำนวณที่ครูสอนไปในห้องเรียนเนี่ยครูบอกแล้วว่ามันจะมีทั้งหมดสามหัวข้อนะ หัวข้อแรกก็คือการหาค่ากลางของข้อมูลนะครับ การหาค่ากลางของข้อมูลคืออะไรนะครับ ก็คือ อ่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะมิวใช่ไหมฮะ มาตรฐานแล้วก็ฐานนิยมนะครับ อันนี้คือค่ากลางของข้อมูลนะครับ หัวข้อที่สองก็คือตัวนี้ครับ การวัดตำแหน่งของข้อมูลนะ ก็คือการหาว่า เอ๊ะ ข้อมูลตรงนี้อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ตำแหน่งนี้คือข้อมูลตัวไหนนะครับ และสามคือการวัดการกระจายของข้อมูล อันนี้ค่อยไปพูดถึงหลังจากเรียนเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะ คุ้นเคยกันดีจากการเรียนเนื้อหาสถิติตอนมสามนะครับ ดังนั้นหลายๆคนที่ยังมีความรู้ตรงนี้หลงเหลืออยู่น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ก็จะกลายเป็นการทบทวนซะด้วยซ้ำนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเนื้อหาเขามีอะไรบ้างนะ เนื้อหาที่เราต้องเรียนเนี่ย มันจะมี ควอร์ไทล์ นะครับ หรือตัวย่อว่า คิว อาร์ นะ เดไซน์ นะครับ หรือตัวย่อว่า ดี อาร์ นะครับ และ เปอร์เซนไทล์ หรือตัวย่อว่า พี อาร์ นะครับ สามตัวนี้ต่างกันยังไง สามตัวนี้ต่างกันตรงที่การแบ่งข้อมูลฮะ ควอร์ไทล์ เนี่ย ควอร์ไทล์ ย่อมาจากคำว่า quad นะ quad เนี่ยรากศัพท์มาจากคำนี้ครับ quad Q A U D นะครับ เอ๊ะหรือ Q U A D วะ น่าจะเป็นตัวหลังนะครับ quad ตรงเนี้ย แปลว่าสี่นะ ใครที่ เป็นสายคอมพิวเตอร์ยุคเก่าๆ น่าจะคุ้นเคยคำนี้ดีนะฮะ คอมพิวเตอร์ quad core quad core ก็คือเขาแบ่งโปรเซสเซอร์ ซี พี ยู เป็นสี่ส่วนนะครับตอนนี้เขามีแปด core สิบหก core แล้วนะครับ ควอร์ไทล์ นะครับ ก็คือการแบ่งข้อมูลเป็นสี่ส่วนนะครับ ย่อมาจากคำว่า quad ที่แปลว่าสี่นะ สี่ส่วนนะครับ เดไซน์ เดไซน์ ตรงนี้แบ่งข้อมูลเป็นสิบส่วนนะครับ สิบส่วน และ เปอร์เซนไทล์ นะครับ เปอร์เซนไทล์ ตรงนี้คือการแบ่งข้อมูลเป็นหนึ่งร้อยส่วนนะ หนึ่งร้อยส่วนนะครับ พอมีคำว่าแบ่งข้อมูลเป็นหนึ่งร้อยส่วนเป็นสี่ส่วนเป็นสิบส่วน ตรงนี้ มันจะกลายเป็นว่าตัวหารแต่ละข้อจะต่างกันนะครับ ควอร์ไทล์ แบ่งข้อมูลเป็นสี่ส่วนก็หารด้วยสี่นะครับ เดไซน์ เดไซน์ เนี่ยย่อมาจากคำว่า decimal นะที่แปลว่าสิบใช่ไหมเต็มสิบอ่ะก็ต้องหารด้วยสิบส่วนนะครับและเปอร์เซนไทล์ที่เขาแบ่งเป็นร้อยส่วนเราก็ต้องหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับส่วนตัวอื่นข้างบนเหมือนกันทั้งหมดนะครับอ่ะจากตรงนี้ที่เขาถามนะตำแหน่งควอร์ไทล์ที่ R นะครับ คิว อาร์ R คือเลขที่จะห้อยอยู่ตรงสัญลักษณ์อะครับ อ่ะ ตรงกับตำแหน่งที่เท่าไหร่นะมันคือตำแหน่งที่ R คูณ n บวกหนึ่งนะฮะ ส่วนด้วย สี่ เดไซน์ นะครับ เดไซน์ ที่ R นะ ตรงกับตำแหน่งที่เท่าไหร่ก็ R คูณ n บวกหนึ่งนะครับ ส่วนด้วย สิบ เห็นไหม มันจะต่างกันแค่แค่ตัวส่วนนะครับ และสุดท้ายนะ เปอร์เซนไทล์ นะครับ พี อาร์ ตรงกับตำแหน่งที่เท่าไหร่ก็ R คูณ n บวกหนึ่งเหมือนกันนะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยฮะ จบนะครับ แค่นี้เองนะ แต่นักเรียนต้องพึงระลึกไว้เสมอว่า ตรงนี้คือคำว่าตำแหน่งที่นะครับ มันไม่ใช่เท่ากับ ไม่ใช่ว่าเราแทนลงไปในสูตรปุ๊บ เราหาคำตอบได้เป็น คิว อาร์ ดี อาร์ พี อาร์ เลย ไม่ใช่นะครับ คำตอบที่เราได้นะ มันจะเป็นตำแหน่งของข้อมูลครับ ตำแหน่งของข้อมูลที่เขาจะบอกว่ามันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะ ข้อมูลนี้อยู่ตำแหน่งที่สิบ เราก็ต้องไปดูว่า เอ๊ะ ตัวที่สิบคืออะไรนะครับ จะคล้ายๆกับมัธยฐานเนาะ ดังนั้นครับ การที่เราจะหาตำแหน่งของข้อมูลได้ เราต้องเรียงข้อมูลครับ อ่า เรียงข้อมูลของเรา จากไหน จากน้อยไปมากด้วยนะครับ อ่ะ ถ้าข้อมูลเขาให้มาสเปะสปะ เริ่มต้นที่สิบ สาม สิบสอง ยี่สิบห้า อย่างเงี้ย เราจะต้องเรียงก่อนนะครับ ว่าอันไหนที่น้อยสุดต้องเอาขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อเวลาเรานับตำแหน่งเนี่ย มันจะได้ตรง โอเคไหมฮะ อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวโจทย์ข้อนี้ จากข้อมูล สองสองสามห้าแปด ตรงนี้เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนนิดหน่อยนะ อ่า พอดีถ้าให้แบบนี้มันจะยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขข้อมูลที่เขาให้นะ นักเรียนก็แก้ตามเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะปรับปรุงชีททีหลังนะ สอง โอ้ หนาไปนะฮะ สอง สอง สาม ห้า แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า อ่ะ โอเคนะครับ เพิ่มตัวเลขมานักเรียน เพิ่มจากตอนแรกมี สอง สอง สาม ห้า แปด เรา เราเพิ่มอีกสี่ตัวนะ ก็คือ สิบ สิบสอง สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า นะครับ โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา พี แปดสิบ พี แปดสิบ ตรงนี้คือ เปอร์เซนไทล์ที่ แปดสิบ ครับ คิว สาม คิว สาม ตรงนี้คือ ควอไทล์ที่สาม นะครับ และ ดี เจ็ด ดี เจ็ด ตรงนี้คือ ควอไทล์ตำแหน่งที่เจ็ด นะครับ ควอไทล์ที่เจ็ด อ่า โอเค ไอ้ตรงเนี้ยฮะ คือค่า R นี่เลขที่เขาห้อยอยู่ตรงเนี้ยฮะ เราเอาไปแทนค่า R เพื่อหาตำแหน่งนะ คือค่า R นะครับ เท่ากับอะไรบ้าง เท่ากับ แปดสิบ เท่ากับ สาม แล้วก็เท่ากับ เจ็ด นะ โอเค นะครับ เดี๋ยว ขอเริ่มที่ตัวแรกนะฮะ ตัวแรกคือ พี แปดสิบ พี แปดสิบ นะครับ อยู่ตำแหน่ง ที่เท่าไหร่นะ P แปดสิบ อยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ เราก็แทนค่าในสูตรเลยนะฮะ สูตร พี อาร์ คือ R คูณ n บวกหนึ่งส่วนร้อยนะ เราก็แทนเลยครับ R คูณ n บวกหนึ่งนะครับ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยนะ R ตัวนี้คือเลขที่ห้อยอยู่คือแปดสิบเนาะ ก็เป็นแปดสิบ คูณ n ข้อมูลมีกี่ตัว เราก็นับครับว่ามีข้อมูลกี่ตัวนะ มีข้อมูลทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีข้อมูลเก้าตัวเนาะ จากสองถึงสิบห้าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีข้อมูลเก้าตัวนะครับ ดังนั้นข้อนี้ n เราเป็นเก้านะ เก้าบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย หนึ่งร้อยฮะ อ่า เก้าบวกหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะ ตัดครับทีนี้ ตัดตัดเก้าบวกหนึ่งนี่เป็นสิบเนาะ สิบตัดสิบนะครับ สรุปแล้วนะ เท่ากับแปดนะครับ สรุป P แปดสิบ อยู่ ตำแหน่ง ที่เท่าไหร่ฮะแปด เราก็ต้องมานับแล้วว่า เอ๊ะตำแหน่งที่แปดของเราเนี่ยคือเลขอะไรนะครับ อ่ะนับเลยฮะ นับจากข้อมูลที่เราเรียงมาแล้วนั่นแหละนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดเนี่ยฮะ ข้อมูลตัวที่แปดของเราคือเลขสิบสี่ อ่า ดังนั้น P แปดสิบ นะครับ เท่ากับ สิบสี่ โอเคครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้อ แต่โจทย์ไม่ถามแค่นั้นนี่ โจทย์ถามหา ควอร์ไทล์ แล้วก็ เดไซน์ด้วยนะครับ ทำยังไง เราก็ทำเหมือนเดิมเมื่อสักครู่นะครับ แต่เดี๋ยวเปลี่ยนนะ เดี๋ยวครูเอาเดไซน์ขึ้นก่อนนะฮะ เดไซน์ที่เจ็ดนะ อยู่ ตำแหน่ง ที่ R คูณ n บวกหนึ่งนะครับ เดไซน์สูตรเขาส่วนด้วยสิบนะครับ ก็ต้องหารสิบนะ ได้อะไรนะครับ เราก็ต้องมาดู r r ของเราคือเจ็ดนะ เราก็แทนค่าไปเลยนะครับ เจ็ด คูณ สิบเนาะ n บวกหนึ่งก็คือเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับ ส่วนสิบนะ ตัดตัดนะครับ สรุปมันคือตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ เหมือนเดิมเราก็นับตำแหน่งที่เจ็ดตัวที่เจ็ดคืออะไรนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวที่เจ็ดคือตัวนี้ครับ สิบสองนะ ดังนั้นนะครับ P อ่ะโทษที D สิเนาะ D เจ็ดนะครับ อยู่ ตำแหน่ง ที่เจ็ดนะครับ D เจ็ดเราก็เท่ากับ สิบสองนะอุ้ยเกือบเขียนเจ็ดละ สิบสอง ก็ เสร็จแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปนะข้อนี้ คิว สาม นะครับที่ครูข้ามไปเมื่อสักครู่เอาเลยแล้วกันนะ คิว สาม นะครับ อ่า อยู่ ตำแหน่ง ที่ R คูณ n บวกหนึ่งนะส่วนด้วย ส่วนด้วยสี่นะครับควอไทล์แบ่งข้อมูลเป็นสี่ส่วนก็ต้องหารสี่ควอไทล์เนี่ยจำไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าเราจะได้ประยุกต์ใช้ในเรื่องของแผนภาพกล่องด้วยนะ โอเคมาแทนค่าเลยนะครับ สามคูณสิบเนาะ n บวกหนึ่งก็คือเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับ อ่าส่วนสี่นะครับ ทีนี้มันจะลำบากนิดนึงเพราะว่าของเราเนี่ยมันไม่ใช่ เลขจำนวนเต็มนะครับมันเป็นทศนิยมนะครับอ่าสา อา สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดเนาะเหลือเศษสอง ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบมันคือตำแหน่งที่ เจ็ดจุดห้า นักเรียน วิธีการทำตำแหน่งที่ เจ็ดจุดห้า ทำยังไงนะครับข้อนี้จะไปคล้ายๆกับมัธยฐานนะ วิธีการทำถ้ามันเป็นจุดห้าแบบนี้เราก็หาแค่จุดกึ่งกลางระหว่างเจ็ดกับแปดนะครับแต่ถ้ามันเป็นทศนิยมตัวอื่นทำยังไงเดี๋ยวคุณจะใช้วิธีนี้นะก็คือ หาก่อนนะครับว่าตำแหน่งที่เจ็ดคือเท่าไหร่นะอ่า ตำแหน่ง ที่เจ็ดนะครับคือ เราก็นับเหมือนเดิมฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคือสิบสองเนาะ คือสิบสองนะครับ แต่ทีนี้มันมีเศษทศนิยมอยู่นะครับคือ ศูนย์จุดห้า นะ ตำแหน่ง ที่ ศูนย์จุดห้า คือ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้มันเป็น ศูนย์จุดห้า ของ เจ็ดจุดห้า นะครับเราก็ต้องมาดูว่า เจ็ดจุดห้า มันอยู่ระหว่างเลขอะไรกับอะไรนะ เจ็ดจุดห้า เนี่ยมันเลยเจ็ดมาแล้ว แต่มันยังไม่ถึงแปดถูกไหมฮะดังนั้นมันจะต้องอยู่ระหว่างเจ็ดกับแปดเราก็ต้องเอาแปด ไปลบกับเจ็ดนะครับไม่ใช่หมายถึงว่าเลขแปดลบกับเลขเจ็ดนะหมายถึงว่าตำแหน่งที่แปดลบกับตำแหน่งที่เจ็ดนะฮะ ตำแหน่งที่แปดคือเลขอะไรก็คือเลขสิบสี่เนาะ ลบกับตำแหน่งที่เจ็ดก็คือสิบสองนะครับอ่า แล้วคูณกับเศษของมันนะครับเศษทศนิยมของมันคือ ศูนย์จุดห้า เราก็คูณ ศูนย์จุดห้า ซะ นะครับอืม เดี๋ยวขอเขียนมาตรงนี้แล้วกันนะครับจะได้มองเห็นชัดๆนะ คูณกับศูนย์อ่าเป็นหนึ่งใช่ไหมฮะอ่าเป็นหนึ่งนะ ลบกันได้สอง สองคูณ ศูนย์จุดห้า ก็เป็นหนึ่งนะครับดังนั้นตำแหน่งที่ เจ็ดจุดห้า ครับ คืออะไร ก็คือสิบสองบวกกับหนึ่งฮะ ก็คือตำแหน่งที่เจ็ดบวกกับตำแหน่งที่ ศูนย์จุดห้า นั่นแหละนะครับมันก็คือสิบสามครับ ข้อนี้นะครับ คิว สาม ของเรานะ ก็จะเท่ากับ สิบสาม นั่นเอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เวลาพวกเราในการ capture หน้าจอนะสำหรับคนที่จดไม่ทันนะครับเดี๋ยวเอาตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง อ่ะต่อมานะข้อสองนะครับ ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่า จากข้อมูลต่อไปนี้นะครับ ความสูงของคนหกคนนะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จงหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สี่สิบ ควอร์ไทล์ที่สองและเดไซน์ที่เจ็ดนะครับข้อนี้อันตรายมากนะอันตรายมากคืออะไรคือข้อมูลเขายังไม่เรียงให้นะครับดังนั้นเราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนนะครับอ่า มันคือหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ อ่ะสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรละอ่ะมีหนึ่งร้อยห้าสิบมี หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับมี หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ มีหนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วก็มีเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเนาะ และสุดท้ายคือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับ อ่า ตัวนี้ครับจะเป็นข้อมูลที่เราเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะสามารถหาตำแหน่งของมันได้เลยนะ ทีนี้โจทย์ถามหาอะไรนะครับโจทย์ถามหา พี สี่สิบ เราก็เหมือนเดิมนะครับ พี สี่สิบ หรือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สี่สิบเนี่ย หาจาก ตำแหน่ง ที่ R คูณ n บวกหนึ่งนะเปอร์เซ็นต์ไทล์ต้องส่วนด้วยร้อยนะครับ อ่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ต้องส่วนด้วยร้อย นะครับ ก็แทนค่าลงไปนะ R ข้อนี้เราคือสี่สิบนะครับ ก็เป็นสี่สิบคูณ n บวกหนึ่งนะครับเราก็ต้องมาดูว่าโจทย์ข้อนี้ n เป็นเท่าไหร่นะครับโจทย์ข้อนี้ให้ n มาเป็นหกนะครับ n บวกหนึ่งก็คือหกบวกหนึ่งนั่นเองนะ แล้วส่วนด้วย หนึ่งร้อยนะครับ ก็จะกลายเป็นสี่สิบคูณเจ็ดนะครับแล้วก็ส่วนด้วย หนึ่งร้อยนะอ่า อะไรตัดได้ก็ตัดนะครับนักเรียนเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเนาะก็คือ สองจุดแปด ครับ แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สี่สิบของเราเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่ สองจุดแปด นะครับข้อนี้เป็นทศนิยมอีกแล้วนะเราก็จะอิงจากข้อที่แล้วที่เราหา คิว สาม นะครับก็คือเราจะหาตำแหน่งที่สองก่อนนะครับพอหาตำแหน่งที่สองเสร็จปุ๊บเราก็จะมาหาเศษทศนิยมของมันนะ อ่าตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่ง ที่สองนะครับคือคืออะไรฮะเราก็ต้องนับเนาะหนึ่ง สองคือหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะฮะ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับต่อมาเป็นตำแหน่งที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ตำแหน่งที่ ศูนย์จุดแปด คืออะไรนะอ่ะ เขียนเลยนะฮะตำแหน่ง ที่ ศูนย์จุดแปด คือ สองจุดแปด มันอยู่ระหว่าง สามกับสองถูกไหมฮะดังนั้นเราก็ต้องเอาตำแหน่งที่สามมาลบกับตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่งที่สามของเราคือหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะ อ่ะมันก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ ลบกับหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะแล้วคูณกับเศษครับเศษทศนิยมของเขาก็คือ ศูนย์จุดแปด อ่า เป็นสี่เนาะ ลบกันได้สี่นะครับ สามสิบสอง สามจุดสองเนาะ ครูคิดเลขผิดทักได้นะครับ <laughs> คิดเลขผิดบ่อยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะหาตำแหน่งที่ สองจุดแปด ได้แล้วนะครับ ตำแหน่งที่ สองจุดแปด ก็คือเอาตำแหน่งที่สอง บวกกับตำแหน่งที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ มันก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ บวกกับ สามจุดสอง นะ ออกมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสอง นะครับ ก็ตอบไปเลยนะว่า พี สี่สิบ ของเราเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสอง นะครับ เรียบร้อยนะสำหรับข้อนี้นะครับ ฟังทันไหมฟังทันไหม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวไป คิว สอง นะ อ่ะอีกสองข้อก็เสร็จแล้วนักเรียน คิว สอง หรือควอไทล์ที่สองนะครับ หาจากตำแหน่ง ที่ R คูณ n บวกหนึ่งนะฮะ แล้วก็ส่วนด้วย สี่ นะครับ R คูณ n บวกหนึ่งส่วน สี่ นะครับ แทนค่าลงไปเนาะสองใช่ไหมฮะสองคูณ เจ็ดเนาะ ส่วนสี่นะครับ ออกมาเป็น สามจุดห้า ตำแหน่งที่ สามจุดห้า ตรงนี้จะไปคล้ายกับ คิว สาม ในข้อเมื่อกี้นะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเราสังเกตเห็นนะ เราจะเห็นว่า ตำแหน่งที่สามของเราคือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ และตำแหน่งที่สี่ของเราก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เหมือนกันนะครับ แบบนี้ ตัวเลขที่อยู่ระหว่างตำแหน่งที่สี่กับตำแหน่งที่สามตรงนี้ยังไงมันจะต้องเป็นเลขเดิมตลอดเสมอแน่นอนอยู่แล้ว นั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ดังนั้นข้อนี้เราไม่ต้องไปคำนวณเลยนักเรียน เราก็ตอบไปเลยนะครับว่า คิว สอง เนี่ยคือตำแหน่งที่ สามจุดห้า ของเราเนี่ยก็คือเลขเดียวครับ คือ หนึ่งร้อย ห้าสิบหก อ่าหลายคนอาจจะเออไม่เชื่อนะครับ อาจจะลองใช้วิธีแบบตรงๆก็ได้นะครับ เราก็หาตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามมาก่อนนะครับ ตำแหน่งที่สามก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมฮะ แล้วก็หาเศษทศนิยมเนาะ ตำแหน่งที่ ศูนย์จุดห้า ก็เอาตำแหน่งที่สี่ลบตำแหน่งที่สามนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไอ้ตรงนี้มันลบกันได้ศูนย์ไงฮะ พอเราพอเราเอาศูนย์ไปคูณกับเศษ มันก็ยังได้ศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บวกศูนย์ก็จะได้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นั่นแหละนะครับนักเรียน โอเคนะ อ่ะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายนะครับ ดี เจ็ด นะ หรือ เดไซน์ ที่เจ็ดนะครับ หาจากโอ้ขวดก็ตก ตำแหน่ง ที่ R คูณ n บวกหนึ่งนะฮะ ส่วนสิบ แทนค่าเหมือนเดิมนะ แทนค่า r เป็นเจ็ดเนาะ เจ็ดคูณเจ็ดนะครับ เพราะ n บวกหนึ่งก็หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะ สี่จุดเก้า ครับ ตำแหน่งที่ สี่จุดเก้า คือตรงไหน ก็คือตำแหน่งที่สี่ อีกนิดเดียวจะถึงตำแหน่งที่ห้าใช่ไหมฮะ ดังนั้นเราก็เขียนก่อนเลยว่าตำแหน่งที่สี่คืออะไร ตำแหน่ง ที่สี่คือ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ตำแหน่งที่ ศูนย์จุดเก้า ครับ ตำแหน่งที่ ศูนย์จุดเก้า คืออะไรก็คือตำแหน่งที่ห้าลบกับตำแหน่งที่สี่เนาะ คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับลบหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะคูณกับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ข้อนี้มันก็จะได้ ศูนย์จุดเก้า เหมือนเดิมนะครับดังนั้น ตำแหน่งโหเพิ่งมานะฮะ ตำแหน่ง ที่ สี่จุดเก้า คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหกบวก ศูนย์จุดเก้า ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้า นะครับข้อนี้ ดี เจ็ด นะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้า นะครับ ถ้าจะถูกถ้าจะเช็คให้ถูกเนี่ยเราก็ต้องไปดูตำแหน่งหลังจากมันนะอย่างข้อนี้ตำแหน่งที่ สี่จุดเก้า เนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้า ใช่ไหมฮะ พอเราไปดูตำแหน่งที่ห้ามันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เห็นไหมมันจะไม่เกินนะครับมันจะเรียงกันพอดีนะครับหรืออย่าง หรืออย่าง พี สี่สิบ ก็ได้นะครับตำแหน่งที่ สองจุดแปด ตำแหน่งที่ สองจุดแปด มันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสอง นะครับมันก็จะไม่เกินตำแหน่งที่สามที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราคิดออกมาแล้วมันเกินกับตำแหน่งตัวต่อไปเนี่ยแสดงว่ามันมีอะไรผิดแล้วนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูข้อสามนะ แคปไว้หน่อยก็ได้นะครับนักเรียน ข้อที่ ข้อที่สามนะฮะ ข้อนี้มันเป็น คะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษนะของนักเรียนชั้นม ห้า นะครับ ซึ่งถ้าเราดูตรงนี้โจทย์เขาไม่ได้เรียงมาให้เรานะฮะเราก็ต้องเรียงตัวเลขใหม่นะจากน้อยไปมากนะครับ อันดับแรกคือเรียงก่อนนะ เรียงน้อย ไปมากนะครับก็อาจจะต้องเอาห้าสิบขึ้นก่อนเนาะเพราะห้าสิบน้อยสุดห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเราก็ไล่ไปเนาะจนถึงตัวสุดท้ายก็คือเลขเก้าสิบเก้านะครับได้เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าเอ๊ะโจทย์ถามหาอะไรนะโจทย์ถามหาเปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบห้านะครับหา พี ยี่สิบห้านะ หาควอไทล์ที่สามครับ คิว สาม และหาเดไซน์ที่ห้าคือ ดี ห้า นะครับเราก็แทนค่าในสูตรเหมือนกันนะก็ r คูณ n บวกหนึ่งส่วนสิบ r คูณ n บวกหนึ่งส่วนสี่ r คูณ n บวกหนึ่งส่วนร้อยอะไรพวกนี้ไปนะครับ ใครที่จดลงสมุดนะครับ แนะนำให้เรียงข้อมูลมาเลยนะเราไม่ต้องมาจดตามชีตแบบนี้นะครับเราก็เรียงข้อมูลเลยเริ่มต้นที่ห้าสิบต่อด้วยห้าสิบเอ็ดไปเลยนะครับส่วนใครที่เขียนลงชีตนะคุณแนะนำว่าเขียนใส่หน้าหลังน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะแค่เราเรียงข้อมูลเนี้ยก็น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเรียงข้อมูลในหน้าข้างหลังเลยก็ได้นะจะได้ดูง่ายๆนะครับ อันนี้เป็น homework ครับการบ้านนะ เป็นการบ้านนะครับสำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนักเรียนเดี๋ยวครูขอ stop record ก่อนนะครับ